ทุกคนคะตอนนี้นะคะ มาอยู่กับช่องเรานะคะ Bung Faii ใน YouTube นะคะพอดีว่าวันนี้เรามาคาเฟ่ในจังหวัดสมุทรปราการนะคะ กับชื่อร้านคาเฟ่
Blue Fable House.
คาเฟ่มันสวยมากแบบเป็นฮอบบิทฮอบบิทปะสไตล์แบบผู้ดีอะเราสวนฝรั่งเดี๋ยวเราไปเริ่มตั้งแต่ข้างหน้ากันมาพื้นที่เยอะมากแล้วก็ข้างในก็ข้างในก็นั่งอะพื้นที่เยอะ
ไปค่ะแล้วทำไมเราไม่ไปเปิดคลิปหน้าร้านคุณไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจแต่ว่ามันมุมมันสวย
โอ้โห
ข้างหน้าเนี่ยจอดมอเตอร์ไซค์ได้ด้วยแล้วที่เนี่ยก็จะมีที่จอดรถอยู่แต่ว่าที่จอดรถอะอยู่หลังร้านเขานะคะเนี่ยออกจากร้านเขาแล้วไปจอดรถเขาอยู่นี่ แต่ว่าเรามาเดินหน้าร้านเขาเลยค่ะเดินไปทางไหนดีเอาง่ายๆเดินเข้าสวนเนาะแต่สวนก็ถือว่าใหญ่อยู่ข้างในก็เยอะนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะเราไปสั่งอาหารข้างในแล้วอาหารมีราคาค่อนข้างกลางๆก็คือระดับของคาเฟ่อยู่แล้วก็ไม่แพงมากนะทุกคนเค้กก็อร่อยนะเค้กแบบเป็นเนื้อช็อกโกแลตของเนื้อช็อกโกแลตแหละทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเรากลับมานะคะเราจะเดินไปกันต่อช่วงนี้แดดร้อนนะประมาณบ่ายสองสวยมากสวยมากสวยมากแต่เราเดินวนเลยแล้วกันเนาะช้าก็มีดูดิขนาดชื่อร้านนี่ไง
Blue Fable House ใช่ปะ
บูเฟ
Blue Fable Fable
เฟเบิลเฮาส์
Blue Fable Fable House Fable อะไรแหละ
เขาเปิดมาทำไมอ่ะ
วิตรงนี้
มีห้องน้ำมีต้นไม้สวยมากข้างบนมันขึ้นได้เหรอ
ตรงนี้น่าถ่ายอ่ะ ไม่ไม่
ไม่น่าแต่ว่าเห็นคนขึ้นไปอ่ะ
ไม่น่าได้ พนักงานหรือเปล่าเจ้าของร้าน
แต่ที่นี่ก็มีห้องน้ำด้วยนะขอดูก่อนนะตอนนี้ทุกคนเราก็ได้รีวิวสถานที่เรียบร้อยนะคะว่าของ Blue Fable House ว่ามันดียังไงแต่เราก็จะกลับกันแล้วนะคะอย่าลืมติดตามช่องเราด้วยนะคะบ๊ายบาย